13 เส้นทาง พอเห็นสีหน้าที่แสดงให้เห็นว่าเรื่องที่จะเล่านั้นมีความลึกลับลั่วอู่ก็อยากรู้ขึ้นมาทันที มีอะไรงั้นเหรอ หลิวหูลังเลแต่ก็พูดออกมา จริงแล้วที่ข้ามายังศาลาไปอยู่นั้น เพื่อสร้างความเดือดร้อนต่างหาก ทำไมกันล่ะลั่วอูดูไม่ประหลาดใจเลยสักนิด เพราะจริงๆแล้วเขาเองก็รู้สึกบางอย่างที่ไม่เป็นปกติสำหรับเรื่องนี้ เพราะถ้าความรู้สึกนั้นเป็นความจริงไม่ว่าใครจะบ้าบินขนาดไหนก็ไม่สามารถแสดงความก้าวร้าวได้หลังจากเข้ามาภายในร้าน หลิวหูยิ้มอย่างขมขื่น น้องชายลั่วขอร้องอย่าได้โทษข้าเลย ข้าได้ใคร่ครวญเรื่องนี้ดูแล้ว และตัดสินใจที่จะบอกท่านว่าเจ้าของร้านคนเก่าขอร้องให้ข้าทำลั่วอูประหลาดใจเมื่อได้ยินอย่างนั้นเจ้าของร้านคนเก่างั้นเหรอ เดิมทีข้าคิดว่าหลิวหูถูกส่งมาจากร้านอื่น เพื่อมากดดันศาลาไปอยู่แต่ใครจะคิดล่ะว่ามันเป็นความคิดของเจ้าของร้านคนเก่ากันเจ้าของร้านคนเก่าต้องการอะไรกันแน่แม้ว่า เราจะไม่เคยพบเขาเขาก็จะส่งใครบางคนมาเพื่อสร้างปัญหาจริงหรือเปล่าที่เขาต้องการต่อกรกับข้า หลิวพูดว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา ข้าได้ไปที่ศาลาไปอยู่ของท่านเพื่อหาเจ้าของ ร้านคนเก่าหวังว่าจะช่วยให้ข้ารู้ถึงอาการของงูทองคำเจ้าของร้านคนเก่าบอกข้าว่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยตราบใดที่ข้ายังสามารถช่วยเขาได้เพียงเล็กน้อยข้าก็จะได้ใช้เงินตอนนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรมากข้าจึงตอบตกลงไป ลั่วอูขมวดคิ้ว ข้าไม่คิดว่างูทองคำของข้ากำลังจะพัฒนาเลยคิดว่ามันใช่ไม่เรื่องผิดปกติหลิวหูนึกถึงสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกไม่พอใจเจ้าของร้านคนเก่าเกือบที่จะฆ่าข้า ลั่วอูส่ายหัวแม้ว่าจะเป็นผู้ปรับแต่งวิญญาณ มันก็ยากมากที่จะเห็นสถานะของสัตว์วิญญาณว่ากำลังจะพัฒนาเจ้าของร้านคนเก่าอาจไม่ได้เจตนา หลิวหูรับรู้เขาพยักหน้าและพูดต่อเจ้าของร้านคนเก่านั้นไม่ชอบท่านมากนัก และท่านควรที่จะมีคนคอยคุ้มกันท่านควรจะระมัดระวังตัวเองเอาไว้ด้วย ขอบคุณสำหรับคำเตือนนะลั่วอู่พูด เขารู้ว่าจะต้องมีบางสิ่งที่จะต้องแก้ไขระหว่างตัวเขากับเจ้าของร้านคนเก่า มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะมอบสิทธิ์การดูแลร้าน ท่านจะปิดร้านไม่ได้นะ ข้าหวังจะได้รับส่วนลด 20% จากร้านของท่านอยู่ นั่นเป็นเรื่องปกติลั่วอู่ยิ้มให้ หลิวหูหันเหความสนใจไปที่กระดูก ปีกและเกล็ดของวิญญาณขั้นสูงด้วยศักยภาพของตัวเขาในตอนนี้บางทีเขาอาจได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับทอง ข่าวเรื่องที่เกิดวิวัฒนาการนั้นได้แพร่กระจายออกไป ผู้คนต่างรู้ว่ามีผู้ใช้พลังวิญญาณเดินทางมายังศาลาไปอยู่แถมเขายังช่วยงูทองคำพัฒนาได้สำเร็จ อันที่จริงการวิวัฒนาการของงูทองคำไม่ได้เป็นความสามารถของลั่วอู่เลยเขาให้ความช่วยเหลือจากภายนอกเพียงเล็กน้อยแต่เขาก็ดีใจที่เห็นว่ามันประสบความสำเร็จ นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการพัฒนาศาลาไปอยู่ ลั่วอู่นั่งบนเก้าอี้ด้านหลังห้องโถงเก้าอี้ไม้จันแดงแกะสลักที่พักแขนราบเรียบและพื้นผิวที่ดูประณีตจะอย่างไรก็ตามที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาธรรมดานี่คือสถานที่ของเจ้าของร้านคนเก่า ต้าหวงนั่งอยู่อย่างเดียวดายท่ามกลางแสงอาทิตย์หน้าประตูแม้ว่ามันจะให้ความมีชีวิตชีวาแต่มันก็ยังคงชอบวิถีชีวิตแบบนี้มันยังคงให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสุนัขแก่ๆตัวหนึ่ง พวกเจ้ามานี่หน่อยเสียงของลู่ดูสงบและมีหลี่หยินยืนอยู่เงียบๆคู่กับแมวผีในอ้อมแขนของนาง ทั้งสามคนยืนต่อหน้าลั่วอู่และพวกเขาดูประหม่า พวกท่านชื่ออะไรลั่วอีพูดอย่างเบา ฮ่าฮ่า อา ฟู เสียวชา มู่เถา ลั่วอู่เงียบไปพักหนึ่งและพูดขึ้นเจ้าของร้านคนเก่าอยู่ที่ไหน ทั้งสามคนส่ายหัว พวกเราไม่รู้จริงๆขอรับ หึมลั่วอู่ถอนหายใจเจ้าของร้านคนเก่าได้ทิ้งอะไรไว้ไหม หรือถ้ามันไม่มีมันก็หายไปแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในร้านมันไม่สำคัญกับพวกเจ้างั้นเหรอ อาฟูและเสียวชาส่ายหน้าแรงๆมีเพียงแค่มู่เถาที่พูดออกมาที่จริงแล้วเจ้าของร้านคนเก่าได้ฝากข้อความเอาไว้ขอรับอาฟูและเสียวชาประหลาดใจเราไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เจ้าของร้านคนเก่าบอกแค่ข้าคนเดียวมู่เถายิ้มเจือนๆเจ้าของร้านคนเก่าบอกว่า หากเจ้าของร้านคนใหม่ไม่สามารถผ่านด่านแรกไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก ทั้งสามคนพากันเงียบกริบ ทั้งสามคนนั้นอยู่ข้างเจ้าของร้านคนเก่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะรับเจ้าของร้านคนใหม่ ที่ได้รับมอบหมายมาจากตระกูล ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของร้านคนใหม่ศาลาไปอยู่จะยืนหยัดขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายและพวกเขาไม่เต็มใจที่จะใช้เวลาทำงานหนักทั้งปีโดยไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย แต่ผลที่ตามมาจากการไม่เชื่อฟังคำสั่งของตระกูลนั้นร้ายแรงมาก ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือการให้เจ้าของร้านคนใหม่เข้ามาและทำพลาดไปเอง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านคนใหม่จะไม่เหมือนกับกองฟางที่ถูกขับไล่โดยตระกูลของเขา ลั่วอูเอนหลังบนเก้าอี้เล็กน้อยเจ้าของร้านคนเก่าได้ทิ้งคำพูดบางอย่างเอาไว้ เจ้าของร้านคนเก่าบอกว่าเขาได้เตรียมการเอาไว้ถึง3ทาง ถ้าท่านผ่านไปได้ มันก็หมายความว่าท่านมีความสามารถในการเป็นผู้นำของร้านนี้ที่เจ้าของร้านสามารถทำได้ แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านก็จะเป็นแค่นายน้อยที่ดูน่าสังเวช และท่านก็จะได้รับเงินทุกเดือนเพื่อไปใช้จ่ายและเดินชมนกชมไม้มู่เถาพูด ในฐานะนายน้อยผู้น่าสังเวชก็ควรจะไปเดินใช้จ่ายและเดินชมนกชมไม้ทุกวันเถอะ แต่ลั่วอู่ไม่ต้องการ หากเขาต้องการสร้างตัวในเมืองแห่งความพินาศเขาต้องควบคุมศาลาไปอยู่โดยปกติ เขาต้องการกลับไปหาตระกูลถั่วสักวันหนึ่งพร้อมกับต้าหวงหลี่หยินเขาจะมีที่ยืนอย่างมั่นคง สร้างพันธสัญญากับสัตว์วิญญาณขั้นสูงและตามหาคนที่คิดทำร้ายตน เตรียมเอาไว้3ทาง อะไรคือทั้ง3ทาง ลั่วอูถามอย่างสงสัย มู่เถาส่ายหัวข้าเองก็ไม่รู้ ตระกูลถั่วเริ่มต้นจากการปรับแต่งวิญญาณหากเจ้าของร้านคนใหม่ไม่มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับมิติวิญญาณเจ้าของร้านคนเก่าก็จะไม่คาดหวังอะไรจากเขาเลย นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งที่เจ้าของร้านคนเก่าเมาสามารถมองเห็นได้ว่างูทองคำของลิวหูนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญของการวิวัฒนาการในสายตาของเจ้าของร้านคนเก่างูทองคำนั้นมีปัญหาแค่เรื่องเล็กน้อย ลั่วอูถอนหายใจถ้าไม่ใช่เพราะไหปีศาจที่เขาครอบครองเขาก็คงไม่สามารถดูข้อมูลทั้งหมดของวิญญาณได้เขาอาจคิดว่าทองคำแค่รู้สึกทรมานจากความหนาวเย็นซึ่งมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยจริงๆมีอีก2ระดับน้ำมันดูตลกดีลั่วอีพูดพร้อมกับรอยยิ้มเขาคาดหวังในใจ งั้นข้าจะรอนะ ลั่วอูยื่นมือและพาหลี่หยินไปที่สวนด้านหลังเขากำลังจะไปเลือกห้องสำหรับพักผ่อน ทั้งสามคนสงสัยเจ้าของร้านคนใหม่เราจะต้องอย่างไรกันดี ทำสิ่งที่ต้องการตามปกติถ้าเจ้าต้องการอะไร ก็เรียกข้าเสียงของลั่วอูดังแว่วมา ทั้งสามคนมองหน้ากัน นี่คือเจ้าของร้านนั้นตัวจริงอย่างนั้นเหรอ ลั่วอูมีความเชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจไม่มากเขาตรวจสอบบัญชีทันทีหลังเข้าร้านเขาต้องการที่จะเข้าใจร้านแห่งนี้ โดยเร็วที่สุดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เขาเพิ่งจะต้องปรับตัวให้อยู่ในระดับที่จากเจ้าของร้านคนเก่ามอบให้ไว้ซึ่งทำให้เขากังวลอย่างมาก เราจะทำอะไรกันต่อดีเจ้ากะ นายน้อย ลี่หยินถามอยากรู้อยากเห็น ลั่วอีเลือกห้องและหาวออกมาโดยปกติข้าคิดว่าควรพักก่อนดีกว่าหลังจากนั่งรถม้ามาเกือบครึ่งเดือน ในที่สุดข้าก็สามารถนอนหลับได้เต็มอิ่มสักที แต่เรายังไม่ได้มอบหมายงานภายในร้านให้เลยนะเจ้ากะลี่หยินสนใจในสิ่งนี้อย่างมาก มอบงานให้พวกเขางั้นหรือพวกเขานั้นเป็นคนงานเก่าพวกเขาทำธุรกิจได้ดีกว่าพวกเราอยู่แล้วเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะและยังไม่ต้องมารับใช้ข้า ลั่วอูหลับสนิทในที่สุดเมื่อเห็นแบบนั้นหลี่หยินพยักหน้าให้กับตัวเองและเดินออกจากห้องไป